วันนี้บรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลช่วงบ่ายนะครับเป็นไปอย่างคึกคัก คณะรัฐมนตรีชุดใหม่เตรียมเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณครับ ทยอยเดินทางมาที่ตึกสันติไมตรี ตรวจ ATK ถ่ายรูปเดียวทำบัตร นี่ รัฐมนตรีแต่ละท่านนะทยอยเดินทางมากัน คุณพัฒนาพร้อมพัฒน์นี่รัฐมนตรีป้ายแดงนะ
ค่ะ
คุณศศิธรรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยคุณพัฒนาเนี่ยว่าการสาธารณสุข
ค่ะ
นะ ส่วนคุณไตรสุรี อันนี้เลขาธิการนายกฮะ คุณสุภจีสุธรรมพันธ์ นะรัฐมนตรีว่าการพาณิชย์
ค่ะ
นี่แต่ละท่านเดินทางมาฮะ พลโทอดุลรัฐมนตรีช่วยกลาโหม นะคุณองค์อาจวงศ์ประยูรรัฐมนตรีช่วยศึกษาฮะ รัฐมนตรีว่าการยุติธรรมพลตำรวจตรีรุทธพล
ค่ะ
นี่ นะนักข่าวนี่รีบถามเลยนะเพราะว่าถือว่าเป็นรัฐมนตรีใหม่
ค่ะ
คุมกระทรวงยุติธรรม หนักใจไหม เรื่องคดีเขากระโดง ท่านยิ้มไม่ตอบคำถาม
ยิ้ม
นะ นี่แล้วก็ยืนให้สื่อมวลชนถ่ายรูปเล็กน้อย
อืม
นี่คนนี้ พลตำรวจตรี
หนักใจไหม
รุทธพลนวรัตน์
ค่ะ
นะแล้วก็ที่เหลือก็ทยอยเดินทางมากันฮะบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคัก
ค่ะ
นะเพราะว่านี่เป็นการใส่ชุดขาวมา
ต้องถ่ายรูปติดบัตรไงคะแล้วก็ยังมีอีกหลายท่านเช่น คุณวรโชติสุคนขจรนะคะรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขคุณวรภัคธัญญาวงศ์นะคะนี่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังค่ะใส่ชุดขาวมาแล้วคุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคุณสุรศักดิ์นะคะพันเจริญวรกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวคุณทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยแล้วก็คุณสันติปิยทัศน์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะคะ
ครับ ครับ
ส่วนนี้ค่ะคุณศักดาวิเชียรศิลป์นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย อาจารย์บวรศักดิ์ก็มาแล้วนะคะคุณบวรศักดิ์อุวรโณรองนายกฝ่ายกฎหมาย
อาจารย์บวรศักดิ์นี่หลายรอบแล้วแหละ
<laughs> ท่านก็คงแบบคุ้นชิน คุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสนะคะท่านรองนายกและรัฐมนตรีคลังค่ะ
โอ้หัวหน้าทีมเศรษฐกิจนะ
ใส่ชุดขาว คุณอรรถพลฤกษ์พิบูลรัฐมนตรีพลังงานนะคะ
ครับนี่
นี่ค่ะแล้วก็อีกท่านหนึ่งสาวสวยคุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์อันนี้ท่านก็เป็นรัฐมนตรีไปแล้วก่อนหน้านี้เป็นรัฐมนตรีศึกษาธิการนะคะคุณโส
ว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ต่อเนื่องเลย
ต่อเนื่องเลยทำงานต่อได้เลยคุณโสพลสารัมนะคะท่านรองนายก
นะ
พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์บิ๊กเล็กนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตอนนี้ท่านเป็นว่าการแล้วแล้วก็ผู้กองสุดยอดเลยผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่าท่านรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรค่ะ
ครับนี่
ควงคู่มากับ
มาเป็นทีมแล้วเนี่ย
คุณอัคราคุณอรรถพลนะคะ คุณนฤมลมาครบค่ะ
นะ คุณนฤมลหัวหน้าพรรคนะแต่ว่าให้เกียรติร้อยเอกธรรมนัสเดินนำเลย
แล้วก็มีคุณอามินมายูโซะด้วยนะคะ แล้วก็คุณตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานอันนี้เป็นต้นยังไม่ได้ครบทุกคนนะคะ
ครับ